แบงค็อก เอฟ ซี นะครับเปิดสนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาที่จะไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับลุ้นระยะยาวๆเขตนะครับยี่สิบประสิทธิชัยโกงกอยนะครับ เนี่ยนะครับคืออันดับหนึ่งกับอันดับสองนะครับ หนึ่ง สองตอนนี้เนี่ย
ของ กรุงธนบุรีครับ
เกมเริ่มแล้วนะครับ เป็นเจ้าถิ่นที่เขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับ วางขึ้นหน้ามาเอ้าแล้วมีผู้เล่นพับอกจังหวะนี้หลุดเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงครั้งแรกติดเซฟนะครับ อ่าจังหวะหลุดก่อนดารา ยอดเสาแรกแล้วเอ้าแม่บอลไม่โดนใครนะครับแล้วไปชนเสาสองนะ
แปดนะครับพงศกรดาราครับ
โอ้ คือให้สั้นมาเอาแล้วครับตรงกลาง ง้างยิงได้ไหมเอ้าแล้วทะลุมาจังหวะนี้สายยิงแต่ว่าโอ้โห มาไปติดบล็อกครับท้ายเนี่ยน่าจะลงมานะครับอนุชาสุนประโคน แต่ต้องไม่เสียก่อนครับจังหวะนี้แล้วโดนยิงย้อยเข้ามาโอ้ย ว่ากว่าสี่สิบวง ปานสิริสุกินีนะครับที่ยิงประตูที่สอง ต่อเอาบอลขึ้นมาให้เร็วเลยครับ ถ้าได้หนึ่งประตูตอนนี้เนี่ยยังยังพอได้นะครับ อ้าว แล้วเป็นเหลืองแดงเลยครับ
แต่ยังดีครับเจ้าตัวก็ยอมรับคำตัดสินครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันเลยนะครับ เป็น เจ ดับเบิลยู Bangkok นะครับที่เปิดรังเอาชนะกรุงธนบุรี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ